ตัวนี้จะมีชุดงาน wide body นะครับตัวนี้นะครับเป็นงานสีเดียวกับตัวรถนะครับล้อลายมาเวลนะครับขีบแดงนะครับตัวนี้ยางนะครับจะเป็นยาง Monster เอ ที สาม นะครับนะครับตัวนี้จะเป็นบันไดข้างของ Limitless นะครับตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้จริงนะครับ roll bar ตัวนี้ผมจะเป็น roll bar ของงาน Hagen นะครับตัวนี้นะผมซึ่งมีการ branding มานะครับคำว่าออฟโรดนะครับตัวนี้นะผมครับสวัสดีครับผม วันนี้นะครับอยู่กับช่อง Ford เค ไนน์ นะครับผมหรือว่าช่องนาย Ford ปทุมนะครับวันนี้นะครับมีหนึ่งผลงานนะครับในการตกแต่งนะครับสำหรับรุ่น Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับผม ตัวนี้นะผมเป็นตัว สี่ ประตูยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับ ราคาจำหน่ายนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับ แรงม้านะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับผม เป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด สองจุดสอง นะครับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกันว่านะครับผมตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญชมที่รถเลยครับ มาเริ่มในส่วนของตัวสกู๊ปนะครับ ตัวสกู๊ปนี้นะผมจะเป็นตัวสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ซึ่งเป็นงานนะครับสีดำเงานะครับตัดกับตัวสีแดงนะครับ ตัวนี้นะผมตัว Rhino เนี่ยเราจัดทำสีแดงให้นะครับ ตัวอะคริลิกด้านหน้าคำว่า Ranger เราตัดเป็นตัวสีแดงให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟหน้า Mustang นะครับ ตัวนี้เราได้ทำการ custom ใหม่ของไฟ เอ็กซ์ Plus เดิมนะครับ โดยการใส่นะครับ ตัว daylight เพิ่มเข้ามานะครับ ตัว แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้วงแหวนนะครับ เราใส่ให้นะครับ ตัว Devil Eye เราใส่ให้เหมือนกันนะครับ ครีบฉลามสามครีบนะครับ ซึ่งเป็น signature ของไฟ Mustang เราก็ใส่ให้นะครับ มาต่อในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ ที่มีในส่วนของตัวไฟตัว C นะครับ ที่เป็น signature ของตัวเชดตัวชุดนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวกันชนด้านล่างเนี่ยเราจัดทำสีเป็นสีดำด้านให้นะครับ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยนะครับ เราได้ใส่ให้นะครับ กันแคลงด้านล่างเนี่ยบอลนะครับ ตัวนี้ลูกค้านะครับ สามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าเป็นเอาสีอะไรนะครับ ครับมาต่อในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้จะมีชุดงาน wide body นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานสีเดียวกับตัวรถนะครับ ซึ่งตัดกับตัวซุ้มล้อที่เป็นตัวสีดำด้านนะครับ ตัวนี้นะซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเอาสีดำด้านหรือสีดำเงานะครับ ตัวงาน wide body เนี่ยจะโป่งออกมาจากตัวรถประมาณ สาม นิ้วนะครับ ตัวตัว detail งาน wide body เนี่ยจะมีตัวครีบฉลามอยู่ด้านข้างด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผม ครับมาต่อในส่วนของล้อแม็กและยางครับล้อแม็กชุดนี้ผมจะเป็นล้อลายมาเวลนะครับ ตัวขีบแดงนะครับ ยางนะครับจะเป็นยาง Monster เอ ที สาม นะครับ ขนาดยางนะผม สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้นะผมเป็นยาง all terrain นะครับ สามารถลุยได้ทุกสถานภาพนะครับ ตัวนี้นะครับผมครับมาต่อในส่วนของไฟกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟกระจกที่เพิ่มเติมมาจากตัว เอ็กซ์ แอล Plus เดิมนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะมีตัว แอล อี ดี วิ่งอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว แอล อี ดี ด้านล่างจะเป็นสีขาวนะครับ มาต่อในส่วนของตัวกันสาดครับ กันสาดจะเป็นกันสาดของ Ranger นะครับราวหลังคานะครับ เราติดตั้งให้นะครับ ตัวนะครับฟิล์มนะครับจะเป็นตัวฟิล์มอาเซรามิกอย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว แปดสิบ รอบคันนะครับ ตัวนี้ตัวชุดครอบเนี่ยเราใส่ชุดครอบเป็นสีดำด้านให้นะครับ บันไดข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นบันไดข้างของ Limitless นะครับ ตัวนี้สามารถรับน้ำหนักได้จริงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว detail ชิ้นงานเนี่ยจะมีลายขีบแดงด้วยนะครับ ตัวนี้นะผมเพื่อตัดกับสีตัวรถนะครับ ที่ใส่เป็นสีดำแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมต่อที่ด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังมีอะไรบ้างครับ ครับมาต่อในส่วนของ roll bar นะครับ roll bar ตัวนี้ผมจะเป็น roll bar ของงาน Hagen นะครับตัวนี้นะผมซึ่งมีการ branding มานะครับคำว่าออฟโรดนะครับตัวนี้นะผมและตัวโลโก้ของ Hagen เนี่ยจะเป็นตัวสีเงินนะครับ ด้านบนนะครับจะมีตัวถาดใส่ของมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใส่ของได้จริงนะครับรับน้ำหนักได้จริงนะครับหนึ่งร้อยกิโลนะครับซึ่งตัวชิ้นงานเนี่ยจะเป็นเหมือนงานโซ่นะครับตัวนี้นะผมเป็นเหมือน Transformer เลยนะครับตัวนี้สำหรับงาน Hagen ชุดนี้นะครับผมมาต่อในส่วนของไฟท้ายบ้างครับไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายงาน Smoke วี สอง นะครับตัวนี้นะครับ เป็นไฟยอดนิยมสำหรับเจ้ารุ่น Ford Ranger นะครับตัวนี้นะครับแต่ไฟท้ายเราจะมีให้เลือกหลายแบบ ฝาท้ายกระบะเนี่ยจะเป็นฝาท้ายที่ครอบมาเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ Ford เอฟ โอ อาร์ ดี เนี่ยตัดสีแดงให้นะครับ มาต่อในส่วนของตัวกันชนบ้างครับ กันชนนะครับผมจะเป็นกันชนของงาน G-Shock นะครับตัวนี้นะครับผมซึ่งมีงาน branding มานะครับตัวนี้นะครับผม คือกันชนเนี่ยเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันเขียนว่าตัว G นะครับผมเรียกเรียกว่า G-Shock นะครับตัวนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนเนี่ยจะมีตัวงานนะครับที่เป็น แอล อี ดี อยู่ด้านในด้วยครับตัวนี้เป็นตัวไฟถอยนะครับ ไฟสองป้าย ไฟกรอบป้ายทะเบียนเรามีให้นะครับ ตัวห่วงลากจูงเนี่ยสามารถใช้งานได้จริงนะครับ สามารถลากได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับผมครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับอีกหนึ่งผลงานนะครับในการตกแต่งนะครับผมสำหรับเจ้ารุ่น Ford Ranger X Plus คันนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจนะครับ สามารถติดต่อเบอร์โทรผมได้นะครับ ผมจะมีเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนะครับ งานวันนี้ผมก็ต้องขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมวันหน้านะครับ ผมจะนำรถรุ่นอะไรนะครับ มารีวิวให้ลูกค้าชมนะครับ รอติดตามชมได้เลยครับ รับรองนะครับเด็ดดวงแน่นอนนะครับผม ก็ขอตัวจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะผมสวัสดีครับ